Good morning from <clears throat> Pakchong district. We are gonna have breakfast, the famous one, chicken rice at เจน้อยข้าวมันไก่ Chicken rice เจน้อยข้าวมันไก่ It's old school chicken rice at Pakchong Korat Thailand. กกำลังสิพามากินข้าวมันไก่เจน้อยครับกะน่าสิไปทางนี้ล่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วผมบอกอีกทีนะ Almost reach ตรงข้ามสถานีรถไฟครับ I think it's near train station. Yeah, train station. I heard that they are many good street food. อันนี้ใช่ปะหลานย่าเนี่ย Nope, not เจน้อยนี่หลานย่า ปากช่อง train station. There are many good food nearby. Okay, thanks for watching. ฟูนี่เจ๊หน่อย ถึงครับ This is เจ๊น้อยข้าวมันไก่ Chicken rice old school one in Pakchong district, Thailand. อู้หนาว เจ๊น้อยข้าวมันไก่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ส่วนใหญ่เขาสั่งอะไรกันนะพี่
ก็ข้าวมันไก่ครับ แล้วก็มีข้าวมันไก่ทอด
เอาข้าวมันไก่ครับ
มีข้าวมันไก่ต้มกับข้าวมันไก่ทอดสองอย่าง
ครับข้าวมันไก่
ครับผม นั่งเลยครับผมยินดีต้อนรับครับ
ครับผม นี่ครับ เจ๊น้อย อันนี้เขาเรียกถนนอะไรอ่ะพี่ จะได้บอกคุณ เทศบาลอภารัตน์
ใช่ อาหารเทศบาล
พี่สวัสดีครับ นี่ครับ อยู่ตรงข้าม opposite of ห้างทองตราไก่ Goldsmith
นะครับ
Shop, opposite of Goldsmith Shop at the street Aparat Street. ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
ปี
เปิด
59ครับ อ๋อหมายถึงว่าขายของที่นี่เหรอ 50 ปีแล้ว
<laughs> ใช่ พี่เล่นมุกหรือเปล่า
ว่าฮาอุกฮะ
ฮาเลยนะ
ฮาเลยฮาเลย
ปี 59
ขายมา50 ปีแล้วครับผม
ครับผม
รุ่นที่3แล้วครับ
ครับผม ผมเอาเป็นไม่หนังแล้วกันนะพี่
ได้ครับผม มีตัดวะเอาไปตัดต่อด้วยนะ เอาตัด 59ออกด้วยนะ
อันนี้เนี่ย ผมก็เออเว้ย459 ใช่เลย
เออ
นี่ทีมตามล่าฝันที่ไปแจกของเด็กอะน้องใหม่
โอ้ อ๋อครับผม
อันนี้น้ำจิ้มมันต่างกันยังไงอ่ะพี่
อันนี้มันเผ็ด
อันนี้เผ็ด
หวาน
อันนี้หวาน
จิ้มไก่ทอด
โอเค นี่ spicy sweet and for fried chicken. อันไหนเผ็ดอันนี้เผ็ดเหรอ
ค่ะ
โอเค
เอาน้ำอะไรไหมคะ
มาแล้วครับ ข้าวมันไก่ เนื้อน่องไม่หนังครับ Chicken rice. Okay, so just wanna taste. นี่ครับ This is a steamed chicken cucumber with garlic rice with garlic.
เดี๋ยวเอาไปฝากพี่ตั้งหน่อย
อ๋อครับ ได้เลย
ไก่เป็นน้อย
ครับ
ไก่
ครับ
เราส่งไปแจกพี่ตั้ง
โคตรอร่อย อร่อยมาก เห็นนะโคตรอร่อย พี่ผมเอาเนื้อน่องให้อีกจาน
ไม่ต้อง เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า The chicken is very soft, especially the sauce. It's spicy. Can smell ginger.
สุดยอด อร่อย ครับพี่ อร่อย อร่อยมาก
ข้าวมันไก่หอมไหม
สภาพอากาศวันนี้ 11 องศานะ The weather today is 12 degrees Celsius. It's very cold. ครับ ขอน้ำจิ้มหน่อยครับพี่
ครับผมขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยครับ
ครับ กับน้ำซุปครับ เดี๋ยวนี้ให้เขาใส่ I'm gonna order fried chicken first. พี่นี้ขอเป็นไก่ทอดตับไก่ทอดใส่ให้หน่อย
เอา
ครับขอบคุณครับ
ไม่มีทางไอ้ไม่มีอะไรมีสับปะรดถั่วเบืองอ่ะไอ้มีไก่อย่างเดียว สับปะรดถั่วเบือง ก็ต้องไปเติมน้ำมัน
100 60 บาท แพงอะไรเรา ไก่เปล่า
Fried chicken.
เอาเพิ่มเยอะๆเดี๋ยวก็สั่งแล้วเธอโวยวาย
คนละเรื่อง
เนื้อน่องนี่มันจะนุ่มนะ If you order, you can order ข้าวมันไก่เนื้อน่อง It's
มันเอา
the leg part, the drumstick of the chicken is very softy.
เอา เกิดจะมีเขา มีดู ผมดูที่ ตู้โลล่าหน้าดู
รับประทานคนเดียวนะครับ
ครับพี่ แล้วพี่กินอะไรอ่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
อ๋อ เพื่อนมา
ใหม่แล้วก็เอาใส่ห่อพิเศษ
It's a bit crispy.
ได้
How about this one?
สองจานเลยนะ
I just want to tell you that
ขาดที่ไว้ก็หมดแล้ว
ได้จริงๆ
the
นะโอ้สบายเลยชอบ เลยผมชอบ
secret, the tips is the sauce,
เลย
หนาวปียอมไหม
ข้าวมันไก่ sauce.
เอา
It's very good. The black sauce.
พูดถึงต้นไม้ข้างบนเกษตร
หนาวแต่ไม่ต้องทรมานเอาทั้งปี จะได้มีความสุข
ยอมอ่ะพี่ ยังไงก็มีความสุขอะถ้าหนาว โอ้แต่ไม่กินหนาวนี่ปวดหัวพี่ กินเหล้ากินเหล้า กินเหล้า ได้เหล้าชั่วโมงกว่าชั่วโมงไม่ไหวเลย ไม่ต้องพี่ตัวแล้ว
ข้าวเขาก็อร่อย For the rice smell good.
โอ้โหใครมาเข้ามา โอ้โห มาก็เดือนก็ขายเลย
I gonna order more the chicken, only the chicken, no rice, because my rice have left. So the clip is not so long for you. It is good. So thanks for watching. ขอบคุณครับที่ติดตาม